ตอนที่เดินเข้ามาแล้วเห็นเวทีอ่ะมันแวบเลยนะทุกอย่างมันถูกก๊อปปี้มาแทบจะเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
คือเราอะหาต้นแบบจากเวทีของ Modern Dog ในยุค สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยการทำสเกลของที่พี่ป๊อตเคยเล่นไว้ แล้วแกะออกมาเพื่อให้คนดูอะได้เห็นภาพคอนเสิร์ตในยุคนั้นว่าเป็นลักษณะไหน สมัยก่อนนั้นอะต้องบอกเลยว่าที่พิมพ์ inkjet ยังไม่มีเวทีต่างๆที่เราใช้เนี่ยก็ต้องใช้การ paint มือ ในเรื่องเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตของ Modern Dog เราสมมุติให้เป็นคอนเสิร์ตใน indoor
แต่ว่าจริงๆ Modern Dog เนี่ยแทบจะไม่มีตีกันเลยนะ จริงๆอ่ะตีกันอ่ะเขาจะตีเพลงช้าเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรให้โฟกัสมาก
คือถ้ามันไม่ไม่ได้เป็นเรื่องของความรุนแรงที่มันเกิดความสูญเสียเราก็ คิดว่ามันเป็นธรรมชาติของคนที่อยู่กันเป็นกลุ่มอะด้วยพลังของกลุ่มคนอ่ะมันก็สามารถพาไปในทิศทางที่มันอาจจะถูกหรือมันผิดก็ได้คือไม่ใช่ว่าคนพวกนั้นที่เขาไปทำตัวแบบนั้นแล้วโตขึ้นเขายังเป็นแบบนั้นอยู่นึกออกไหมคือมันมันเกิดขึ้นเพราะว่าสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันมันพาไปทำให้เป็นแบบนั้น
ผมเคยพูดบอกว่าตีกันไม่เห็นเท่เลยทำให้เขาหยุด เพราะจริงๆเพราะเขาอยากเท่เขาเลยตี แต่ผมบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมันไม่เท่ มันก็เลยไม่มีประโยชน์ที่จะ เท่ด้วยวิธีการตีกันอ่ะเออ
วัยรุ่นอะนะก็จะมีพลังโตมาพร้อมกับไอเดียอะไรที่มันเก็บเก็บไว้แล้วก็ อยากจะปล่อยอะไรเงี้ยแต่บางที โดยยุคที่ผ่านมาอาจจะไม่มีพื้นที่ให้แสดงออกด้วยเนาะก็เลยออกไปทางอย่างนั้นบ้างอะไรบ้าง
ยุคหลังนี่ผมว่าคนเริ่มเห็นแล้วมันมันไร้สาระมั้ง หมายถึงว่า เริ่มเรียนรู้เริ่มเห็นตัวอย่าง เริ่มมีหนังที่แสดงให้เห็นอะไรเงี้ยว่าความเท่มันสามารถจะแสดงออกทางอื่นได้ หรือแสดงออกทางสร้างสรรค์ได้
หนังมันก็เป็นหนังอะถ้าเราดูแล้วก็เอามาคิดมันก็ได้ข้อคิดหลายๆอย่างที่มันมันเอาสามารถปรับมาใช้กับชีวิตได้เนาะหนังมันก็ ทำมาเพื่อสำหรับความบันเทิงอะอะไรที่ดูแล้วมันไม่ดีก็ไม่ต้องไม่ต้องไปทำตามมันไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนตัวเองคนที่จะเรียนรู้จากมันมากกว่า
หากลองคิดดูสิ่งที่อยู่ก่อนจะทิ้งไปจากวันนี้ก็ไม่เสียใจ Yeah!